สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนพ่อก็ซ่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง มานะพี่น้องกินข้าวสารน้ำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ อันนี้ลูกชายกัดพี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่มีหยังหลายดอกเนาะพี่น้อง กะ มีปิ้งไก่แล้วก็
นี่
ปิ้งแหนมพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตำถั่ว
ใหญ่
มามาพี่น้อง เกือบน้องแทนพี่น้องเอ้ยเวลายังกะเว้นน่ะนอนนี่แหละน้องแทนกับอัน แม่นอนนี่แหละพี่น้องยามกลางเว้นมันร้อนนะ น้องแทนนอนแล้วก็นอนเผาเพิ่นเวลาเพิ่นตื่นนอนมาเพิ่นก็ บ่เห็นหน้าแม่เพิ่นก็ไห้ขนาดอยู่บ้าน อยู่นำแม่ใหญ่เพิ่นแท้ๆขนาดอัน ตื่นมาเพิ่นยังไห้ เอาลูกเข้าเข้าเข้า
นูนู
หมาไผ
มาเฮา
ฮะ
มาคอย
มาให้
น้องแทนยังทันได้ถอดแผ่นเพิร์ดอยู่ มาพี่น้องกินข้าวสารน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เฮา
สวัสดีพี่น้อง
เฮา
โอ้ยเศร้า ปิ้งไก่กะปิ้งละเศร้าบาทก็พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย
กินกับไผ
ไม่ ไม่ไม่
เอามาก่อน อืม ไข่เนื้อหนึ่งนะเฮียเลยเนาะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้หุ่น เฮ้
ไปสั่งดิ
เฮ้นี่
ไปสั่งดิ
นะ
เอามาละเอากิน
เฮ้
เอากักค่อยพอ
หุ่น ครับจับจับจับ
สั่งบ่มีบ่
จับจับจับ ให้
ขอตัวขออภัยหลายๆพี่น้องเมื่อนี้ขัดอมาต
เฮ้ ให้เฮ้
เอากักค่อยพอ
จับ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 เฮ้ เฮ้
เมื่อยัง
เฮ้นี่
เมื่อยังบุญอัน
เฮ้นี่ เฮ้นั่น เฮ้นั่น
บุญบ้านน้ำพินเนาะพี่น้องอันที่ว่าหอประสาทในพี่น้องอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง
เฮ้
มือเป็นมือแรกพี่น้องเอ้ย
ดู เฮา บอม
เป็นมือแรกมือนะ
นี่
เป็นมือแรก ยังเลยลูก ยังเลยเนี่ย
เขา
กิ้งก่า
กีตา
กัดคอบังคับ
เฮา
เออเศร้าหน่อยเอาให้มันนั่งด้วยลูก
ฮะ
พี่มาพี่ อืมนานดีไปเอามาเบิ่งดู
ฮะนี่
แขเอาไว้อันนี้เอาไว้กัดคออีพอแขน
แฮ
กัดคออีพอ
บอมนี่บอมนี่
หล่น ปอมเอาไว้กัดอีปีบักฮัม
ขี้เกียจ
เจ็ด เฮานี่
อืม อันนี้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เลี้ยวหลัง
ไม่นี่ ไม่นี่
อ๋ออันนี้ก็มะพร้าว
นี่ นี่
อันนี้อีหยังอันนี้ เป็นอีหยังอันนี้นะที่เกี่ยมกับบ่แม่นมันคือไม่หอม
อืม
จากโตยังแม่บ่ฮู้
ตัวมัน โอเค
พอกเอากินข้าวว่าลูกว่าไม่ป้อนนะ
อืม นั่ง
เอา มาแม่ป้อนข้าว เอามาอ่ะ อ่ะไปไว้เจ้าหน่อยอัน เจ้าหน่อยอัน ไปบุญได้นี่นะ
ไม่ นี่
ทีเด้อ โอ้ยอันนี้งนหินไปเอาไข่มันมาได้ไหมลูก เอาไข่มันมาใช้ไข่ไข่เลือหน่อยเดียว เอาในมือแรกบักหลาโยนในแล้วมันเหี่ยนะไข่มันนะเหี่ยแล้วไข่หนึ่ง
นี่
ไข่นี่ไว้อืม อืม อืม ไว้
จิตา
<laughs> เจ๊จ้ะ อุ้ย
จิตานี่นี่นี่
ไอ้ เอาลูกอ่ะ เอาอ่ะปัก เอาใส่ยาแทบบ่ให้ไปน้ำได้จ้ะเดี๋ยวยาแทบโทรมาชวน เห็ดอะไร เห็ดอะไรแบบนี้นะ น่ะอะ
นั่ง
กินข้าวกินข้าว
เอ๊ะ บอมนี่บอมเอ๊ะนี่
กินข้าวพาเพื่อบ้านนี่
เอ๊ะนี่
อืม
นี่นะเราแทนกาข่อย วาน
จับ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 
จนเลอะพี่น้องน้องแทนกลับ กลับในบ้านบ่ได้ใจเพิ่น บ่ได้ใจหรืออิหยังนี่บ่ได้ใจเพิ่น เวลาเพิ่นเล่นรถผู้เดียว
นี่ นี่
รถขวางกับพริกก็แล่นไปหาแม่ก็กัดแม่
จับแม่
กัดแม่นั่นแหละบ่ได้แต่ว่าแพงแม่
เป็นแม่ว่า
โดย
เห็นแม่
เห็ดอะไร
เห็นบอม
เห็ดปลอมเห็ดอะไรเห็ดปลอม หึ
เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ
บอม
เห็ดอะไรเห็ดปลอม
เอ๊ะ นี่
อ้าวฮอนมันเลยเอากินข้าวไว้ไว้กินข้าว
อุ้ย บวบนี่
กินคำเดียวนะกินข้าวนะ
บอมนี่วะ
ไม่นานเลยเอาไว้ไว้กินแล้วแม่เสียเอายากินได้ไว้ไว้
บอ ฮะ
กินแล้วแม่เสียเอาไดโนเสาร์เบิ่ง ไดโนเสาร์ตาโปกุบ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 
แฮะ แฮะนี่
แค่แค่กัดหัวโปรตีนบักกัดอ่า
อ๋ออ๋อ
อืม
อืมนี่
อืม
โอ้ เจนนี่ เจน นี่ นี่
แทนกินข้าวอยู่
นี่
เอาไว้แม่เสียไดโนเสาร์เบิ่ง กินหัวเอาพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ยั่วแล้วบ่กิน ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเพิ่นกินข้าวนะตอนเที่ยงเพราะว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วเพิ่นนอนบัดนี้ประมาณบ่าย
ใคร แฮะแฮะ
บ่ายโมงบ่ายโมงกว่าเพิ่นก็ตื่นแล้วก็ตื่นนอนมาเพิ่นก็บ่กินข้าวเพิ่นก็เมาแตะเล่นแล้วก็ ประมาณสี่ห้าโมงเพิ่นก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
ตอนเที่ยงมากินนมหัก
ไม่
กินข้าวหลายก็กินนมหลายแม่น้องแทนน่ะยอมแล้ว
นั่นกินนั่นนะ อืม อืม
กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้ว จะกินแล้ว เอายิง
อ่ะ แหนมกับอันละสิบบาทสิบบาท ตะกี้แม่ของแทนเห็ดโรงงานแหนมเนาะเห็ดแหนมนี่แหละ
อุ้ย
เนี่ย จักยังก็เราจักอัน
แทงเขาแทงเขา
ครัวเออแหละมาหาจักไปหาว่าว่ายังก็บ่รู้ แหละอันบันเทิงแหละก็ไปก่อน แหละก็ก่อน
กระปุก ปุ๊บ
บักหลาคือสิมีเงินไปเที่ยวงานลูก
ลูกสา
แม่บ่ได้มีเงินไปเที่ยวงานได้
ว
บ่ห้ามไปบ่ห้ามยันอันนั้นได้
โดดไหล
บ่ห้ามอยู่มันนั่นแหละมันจังอันตายมันจังบ่ไป
ได้พูด
มันจะ มันจังเปิดร้านมาแล้ว ดื่มนะ
ยิงไปแล้ว
หืม อืม ลาแล้วนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องแทนกดรับชมช่องแทนนะพี่น้องในใดก็ขอขอบคุณหลายๆที่
อยู่จ้าจอ
ให้กำลังใจแม่น้องแทนพ่อน้องแทนน้องแทนเนาะแล้วก็เจ๊ดำเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ